นี่คือเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคนปลาหมึกคลุกฝุ่นนะครับ เมนูนี้นะ ทำง่ายมากๆแล้วก็อร่อยด้วยนะทุกคนลองเอาไปทำดูนะ เพื่อนๆวันนี้ทำเมนูปลาหมึกคลุกฝุ่นนะครับทุกคนวันนี้ใช้ปลาหมึกอินโดนะ
Wow. Oh, wow.
ปลาหมึกอินโด 2ตัวนะทุกคน เดี๋ยววันนี้ครับปลาหมึกคลุกฝุ่นนะครับทุกคน วันนี้ก็ใช้ปลาหมึกอินโดนะทุกคนปลาหมึกอินโด2ตัวเลยนะครับ เอาหั่นเป็นแว่นๆนะทุกคน เราจะหั่นเป็นแว่นๆประมาณนี้นะพูดทุกคนให้มันพอดีคำนะ หนวดนี่ก็เราตัดเป็นเส้นๆประมาณนี้นะครับ วันนี้ใช้ปลาหมึก2ตัวด้วยกันนะทุกคน เต็มจานเลยนะเนี่ย2ตัวนี้ก็ได้ใส่ได้ถึงจานใหญ่เลยนะทุกคน หั่นเรียบร้อยแล้วก็ล้างน้ำก่อนนะครับ หั่นแล้วก็ล้างประมาณนี้นะทุกคนเอาไปลวกน้ำก่อนนะ แล้วก็ใส่กะละมังเป็นโลนะทุกคน เดี๋ยวผ่านน้ำเย็นก่อนนะทุกคน ใส่ซอสหน่อยนะครับ ผมปรุงรสหน่อยนะทุกคนแล้วแต่ชอบนะ รสดี ใส่น้ำตาลนิดนึงนะทุกคน ก็ใส่แป้งเข้าไป เสร็จแล้วก็ไปทอดนะครับ ปลาหมึกได้แล้วนะทุกคนได้แล้วก็ ช้อนขึ้นมาพับไว้ก่อนนะ ใส่พริกแล้วก็ใส่หอมแดงนะครับหอมแดงก็หั่นเหมือนลูกเต๋านะทุกคน ผัดหอมแดงกับพริกให้หอมก่อนนะ หมูทอดเอาไว้ก็ใส่ลงมาเลยนะทุกคน ใส่ซอสหน่อยนะทุกคน น้ำตาลใส่มา1ช้อนชานะ รสดีมาครึ่งช้อนชาทุกคน ผมปรุงรสเนี่ยครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็กระเทียมเจียวนะทุกคนใส่ลงไปเลย แล้วก็ต้นหอมซอยนะใส่ลงไปเลยนะครับ เรียบร้อยเป็นอันที่เรียบร้อยใส่จานนะครับทุกคน นี่คือเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคนปลาหมึกคลุกฝุ่นนะครับเมนูนี้นะ ทำง่ายมากๆแล้วก็อร่อยด้วยนะทุกคนลองเอาไปทำดูนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ก่อนจะลาจากกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องมันด้วยนะทุกคนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับผม